สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันนี้อัปเดตสถานการณ์น้ำป่าและดินถล่มในพื้นที่หมู่บ้านปางอุ๋งตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันพบผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายเป็นหญิงวัย สี่สิบเจ็ด ปีบาดเจ็บ สิบห้า คนในจำนวนนี้สาหัสสองรายและยังมีรายงานผู้สูญหายอีกห้ารายในจำนวนนี้มีเด็กหญิงแปดขวบขณะที่ตัวอำเภอแม่แจ่มเองก็ยังหนักน้ำแม่แจ่มล้นตลิ่งเข้าท่วมหลายพื้นที่ล่าสุดทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ระดมเครื่องจักรกลขนาดใหญ่อุปกรณ์ช่วยกู้ภัยและเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยในเขตตัวอำเภอแม่แจ่มพบว่าระดับน้ำแม่แจ่มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดสูงกว่าสามเมตรซึ่งจุดวิกฤตอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรทำให้น้ำท่วมขยายวงกว้างออกไป ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศฉบับสุดท้ายสำหรับสถานการณ์พายุโซนร้อนคาจิกิซึ่งอ่อนกำลังลงและได้กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณตอนบนของภาคเหนือแล้วแต่ยังคงส่งผลให้พื้นที่ดังกล่าวมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่โดยเฉพาะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาและน่านขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าวเฝ้าระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มใกล้ทางน้ำและประชาชนสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาหรือสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง